กาลครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางบรรยากาศท้องทุ่งนา ชาวบ้านมีอาชีพทำนาข้าวกันเป็นส่วนใหญ่ และที่นี่เองมีเด็กหนุ่มผู้มีความสามารถและขยันหมั่นเพียรคนหนึ่งชื่อว่าราช ซึ่งเขามีพรสวรรค์พิเศษในการเป่าขลุ่ยได้ไพเราะยิ่งนัก และเสียงดนตรีจากขลุ่ยของเขาสามารถสะกดใจใครก็ตามที่ได้ฟัง เขาเป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้านจากนิสัยที่อ่อนน้อมถ่อมตนและใจดี วันหนึ่งที่หมู่บ้านแห่งนี้ได้มีกิจกรรมลานวัฒนธรรมลานดนตรีที่จะเกิดขึ้นในอีกหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้า มีการเปิดรับสมัครผู้ที่มีความสามารถมาร่วมประชันความสามารถบนเวทีลานวัฒนธรรมแห่งนี้ เมื่อข่าวแพร่ออกไปยังหมู่บ้านต่างๆทำให้มีผู้สนใจผู้มีความสามารถจำนวนมากมายในอีกหลายๆหมู่บ้านต่างมาสมัครเข้าร่วมแข่งขันประกวด ราชเองก็ได้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมด้วยเช่นกัน เขาฝึกซ้อมฝีมืออย่างหนักทั้งกลางวันทั้งกลางคืน เวลาผ่านไปวันงานลานวัฒนธรรมลานดนตรีก็ได้มาถึง ราชหายใจเข้าลึกๆและเล่นทำนองเพลงที่มีเสน่ห์ที่สุดจากขลุ่ยของเขา ผู้ชมต่างต้องมนต์สะกด และแม้แต่นักดนตรีชื่อดังจากหมู่บ้านอื่นๆก็ยังประทับใจในพรสวรรค์ของเขา ราชได้รับรางวัลชนะเลิศในกิจกรรมครั้งนี้ ข่าวลือแพร่สะพัดอย่างรวดเร็วเกี่ยวกับการแสดงที่ไม่ธรรมดาของราช และในไม่ช้าเขาก็กลายเป็น Talk of the Town ผู้คนต่างชื่นชมเขาในทักษะอันน่าทึ่งของเขา และจากนั้นไม่นาน ราชก็เริ่มเชื่อว่าตัวเองเป็นนักดนตรีที่เก่งที่สุดในโลก เมื่อเริ่มมีชื่อเสียง เขาก็เริ่มโอ้อวดเกี่ยวกับความสำเร็จของเขา และแม้กระทั่งการดูถูกเหยียบย่ำนักดนตรีคนอื่นๆ เขาไม่ใช่ราชคนเดิมอีกต่อไป วันหนึ่งมีชายชราคนหนึ่งได้แวะมาเที่ยวที่หมู่บ้านแห่งนี้ ชายชรามีชื่อเสียงในแวดวงทางดนตรี และเดินทางไกลไปทั่วเพื่อเสาะหานักดนตรีที่มีฝีมือ ซึ่งแท้จริงแล้ว ชายชราคนนี้คือเจ้าของค่ายเพลงชื่อดัง ที่เคยปั้นนักดนตรีชาวบ้านให้โด่งดังมาหลายคนแล้ว ชายชราได้ขอให้ชาวบ้านช่วยพาตนไปพบกับราช แต่ทว่าทันทีที่ได้พบกับราช สิ่งที่ชายชราเห็นคือความเย่อหยิ่งของเด็กหนุ่ม โดยไม่ทันได้รู้ว่าชายชราคือใคร ราชดูถูกชายชราและขอท้าดวลดนตรี ชายชรายิ้มและรับคำท้า วันรุ่งขึ้นได้มีการจัดเวทีการประชันขึ้น และทั้งหมู่บ้านก็รวมตัวกันเพื่อเป็นสักขีพยานในการแข่งขัน ราชเล่นขลุ่ยอย่างมั่นใจ โดยหวังว่าจะโดดเด่นกว่าชายชรา อย่างไรก็ตาม ทันทีที่ชายชราเริ่มเล่นดนตรีขลุ่ยเช่นกัน ทำนองที่ไม่ธรรมดาก็ดังก้องอยู่ในอากาศ มันเป็นเพลงที่เข้าถึงส่วนลึกที่สุดของหัวใจของผู้คน ทำให้ผู้คนต่างตกตะลึง ราชเองเมื่อได้ยินเสียงขลุ่ยของชายชรา ก็มือไม้สั่น ตกอยู่ในภวังค์จิต จนเล่นทำนองผิดๆถูกๆ เมื่อจบการแสดงทุกอย่างเป็นที่ประจักษ์ชัดแจ้งต่อสายตาผู้คน ราชแพ้ให้กับชายชราอย่างราบคาบ ชายชราได้โค้งคำนับให้กับผู้คน และเดินไปจับมือกับราชอย่างไมตรีและอ่อนน้อม เสียงคนโห่ร้องดังกึกก้อง ต่างชื่นชมในความมหัศจรรย์ทางดนตรีของชายชรา และต่างปรบมือให้กับความอ่อนน้อมถ่อมตน แม้ว่าชายชราจะชนะก็ตาม แต่ก็ไม่มีทีท่าจะเย่อหยิ่งหรือเหยียบย่ำผู้แพ้แต่อย่างใด ณเวลานี้ราชน้ำตาไหล พร้อมทั้งก้มลงกราบชายชราและผู้ชมทั้งหลาย เขาเข้าใจและสำนึกผิดแล้ว เขาหวนคิดถึงสิ่งต่างๆที่ได้ผิดพลาดมานานแสนนาน เมื่อรู้ว่าชายชราแท้จริงแล้วคือใคร ยิ่งทำให้ราชน้ำตาไหลและปล่อยโฮเสียงดัง ราชได้ลั่นวาจาสาบานต่อหน้าผู้คนว่า ตั้งแต่นี้ต่อไปจะไม่โอ้อวดความสามารถของเขา และจะชื่นชมทักษะของผู้อื่นเสมอ ชายชรายิ้มแสดงความยินดีกับราชสำหรับการตระหนักรู้ของเขา และแนะนำให้เขาใช้พรสวรรค์ของเขาเพื่อเผยแพร่สร้างความสุขให้กับผู้คน แทนที่จะแสวงหาแต่ชื่อเสียงเพียงอย่างเดียว ราชพยักหน้าแสดงความขอบคุณและตอบรับกับประสบการณ์ดังกล่าว เขาขอบคุณชายชราสำหรับบทเรียนอันมีค่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การโอ้อวดเกี่ยวกับความสำเร็จของตนอาจนำมาซึ่งความรุ่งโรจน์อันชั่วคราว แต่ความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงอยู่ที่ความอ่อนน้อมถ่อมตนและความเคารพต่อผู้อื่น